ฮัลโหล มาถึงสิงคโปร์แล้วโหตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย ดูดิ โอ้โห งงกันไม่รู้อยู่ตรงไหนดูแท็กซี่ซะก่อนรถเบนซ์ อืม แท็กซี่เป็นรถเบนซ์ อืม เจอตู้ เอ ที เอ็ม แล้วเดี๋ยวจะมากดจะมากดตังค์ โอ้โห แบบ ไม่รู้ตรงนี้เรียกที่ไหนอ่ะ เออมีห้างอะไรนะ เรียกถนนอะไรวะ ราวสิบเจ็ด กายลอง โอ้โห รถเมล์ก็ขึ้นไม่ได้ดูเดี๋ยวรถเมล์ รถเมล์ต้องใช้การ์ด แล้วการ์ดมันไปซื้อที่ไหนอ่ะ ต้องหาที่ซื้อการ์ดอีกโอ้โหเดี๋ยวไปกดตังค์เดี๋ยวต้องข้ามถนนก่อนโอเคนะครับ